อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ มีหมดเลย กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะ แล้วส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารทะเลสดนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารโซนอาหารทะเลสดทั้งหมดเลยใช่แล้ว อันนี้เป็นคลังไวน์ทั้งหมดเลยนะ ดูดิ ดูนะคะเพื่อนๆ นี่นี่คือคลังไวน์นะ ไวน์ที่นี่ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ แชมเปญอะไรต่างๆนะ นี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ปูมตื่นแต่เช้าเลยนะ ต้องมาทำธุระคุยเรื่องภาษีนะคะ แล้วหลังจากนี้ปูจะพาเพื่อนๆ หลังจากที่ปูทำธุระเสร็จ โอ้ยเสียงรถ รถมารถเยอะ ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ เขากำลังไปทำงานกัน หลังจากที่ปูคุยเรื่องเอ่อทำธุระของปูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันนะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตขายส่งเหมือนเอ่อ Metro บ้านเรานะ ตอนนี้ปูก็คุยธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปซื้อของที่ร้านขายร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตขายส่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าปูจะได้อะไรบ้างนะคะวันนี้ ถึงแล้ว อู้แดดออกพอดีเลยนี่นะคะ Metro โอ้ยแดดออกแดดออกเห็นไหมเนี่ย เออ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่นะถึงแล้ว เข้าไปข้างในกันค่ะข้างในกันเดี๋ยวไปเอารถเข็นก่อนนะซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้พวกที่แบบมีร้านอาหารเนี่ยเขาจะมาซื้อกันที่นี่นะคะ ก่อนเข้าเราก็ต้องเอาบัตรไปวาง แล้วมันก็จะเปิดนะคะ ห้างนี้จะใหญ่มากนะ ใครที่จะทำบัตรของซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้นะคะ จะต้องมี business เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถทำบัตรเป็นเอ่อ member หรือเป็นลูกค้าเขาได้นะ ไมโครโคนุส
Äh, guckst du, keine Ahnung.
นี่นะคะ มันจะเป็นแบบของส่ง ปูอยากกินมะละกอสุกกับเพื่อนๆ แต่มันยังไม่ค่อยสุกเลยอ่ะ เดี๋ยวปูดูก่อน มีมะเฟืองด้วย ฮะ
Mehl, Mehl.
นี่มะเฟือง เฮ้ยลูกอย่างสวยเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ มะเฟืองไทย นี่ อุ๊ย อันนี้ลูกนี้สุกไหมอ่ะ สุกยัง
Ist wegen Sichtbarkeit.
สามีจะซื้อเห็ด อันนี้เป็นใบมะกรูดตากแห้งนะคะ มีใบตอง ปูว่าปูจะเอามะขามไปกิน มะขามหวาน อยากกินมะขามหวาน อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ มีหมดเลย กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะ แล้วส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารทะเลสดนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารโซนอาหารทะเลสดทั้งหมดเลย ส่วนข้างในก็จะเป็นพวกเนื้อสดนะคะ พวกเนื้อต่างๆนะ ที่เราจะมาคือโซนนี้ นี่นะคะ เรามาคลังไวน์ วันนี้ไวน์มันลดราคานะ ปูก็เลยมาซื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าปูจะหาเจอ เออเจอแล้ว ตรงนี้ไง เนี่ยปูจะเอายี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมียกกล่องไหม เฮ้ยแต่ยี่ห้อนี้ก็โอเคนะ ไวน์ทั้งนั้นนะคะอืม เจอแล้วจะเอายี่ห้อนี้นะคะ มันบอกว่า Exclusive จะเอาแบบยกลังเนี่ย เจอแล้ว อันนี้เป็นคลังไวน์ทั้งหมดเลยนะ ดูดิ ดูนะคะเพื่อนๆ นี่นี่คือคลังไวน์นะ ไวน์ที่นี่ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ แชมเปญอะไรต่างๆนะ นี่นะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้คือมีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ มีทุกอย่างเลย เฮ้เฮ้ ฮัลโหล can come here stay here <laughs> Meet Santa Claus Santa Claus man <laughs> สามีสนใจแต่ของเล่นนะคะ นี่เป็นของเล่นพวกเลโก้นะ ดูดิกล่องเบลอเลยดู อันนี้มันก็จะเป็นตัวเลโก้ต่างๆนะคะ สามีอยากได้วะโอ้ยนี่ทั้งโซนเลยค่ะ
Ah, das gab's auch bei uns.
นี่ นี่ก็มี นี่ก็ทั้งโซนเลยนะ
Real.
<laughs> นี่สนใจจับใหญ่
They make this Lego
อือฮึ
also Motor hier mit dieser Szene wie in Real auch.
โอ้
Also du kannst hier Rad bewegen und Technik wie in Real.
อือฮึ
Oh, das ist ja noch interessant. Das you can control by Handy.
อือฮึ
Vom Bewegen.
Noch mehr interessant นะ
Noch mehr interessant. Ja, einmal das und getrennt.
จ่ายตังค์นะคะ ตอนจ่ายตังค์ก็ต้องเอาบัตรให้เขานะ นี่ที่ปูได้นะคะ ก็มะขาม มะละกอ แล้วก็ อันนี้อะไรอะคะนี้ What is that in box?
Das ist vor Baden.
อ่าสำหรับอาบน้ำ แล้วก็นี่หลักๆคือไวน์แต่ไวน์มีปัญหาอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปถามว่าราคามันไม่ตรงกับใน prospect ที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวจะลองไปถามดูว่ามันคือยังไง ได้ข้อสรุปแล้วนะคะ นี้ที่ปูซื้อมาตอนแรกเนาะปูเข้าใจว่าในในในโฆษณานะมันบอกว่าเอ่อถ้าซื้อต่อขวดเนี่ยมันมันลดราคาเหลือห้ายูโรกว่าจากหกยูโรเนาะโอ้ยรถมาเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน รถใหญ่มา ก็มันลดราคาจากห้ายูโรกว่าเป็นเออจากจากหกยูโรเป็นห้ายูโรกว่าเนาะแล้วถ้าสมมุติเราซื้อห้าลิตรเนี่ย ก็จะลดเหลือยี่สิบหกยูโรแต่ราคาที่ปูซื้อตอนนี้กล่องนึงมันมีหกขวดหกขวดมันราคาสามสิบสี่ยูโรเจ็ดสิบสี่เซนต์มั้ง ปูก็เลยแปลกใจเฮ้ยในในใบในแผ่นโฆษณาบอกว่ามันยี่สิบหกยูโรทำไมราคามันสามสิบสี่ยูโรกว่าวะก็เลยเข้ามาถามเขานะคะสรุปก็คือ
Ja,
เดี๋ยว
gerne.
โอ้โดนไล่ <laughs> ไล่ที่ ก็คือมันมีกล่องอย่างเงี้ยคือกล่องห้าลิตรถ้าซื้อห้าลิตรอะถึงจะได้ลดราคายี่สิบหกยูโรนะปูก็เลยไปเปลี่ยนเป็นกล่องเอ้าแล้วมันกล่องห้าลิตรอยู่ไหนเพราะขวดหกขวดเนี่ยมันจะสี่ สี่จุดห้าลิตรนะมันไม่ถึงห้าลิตรมันสี่ลิตรครึ่งมันก็เลยได้ราคาเต็มคือสามสิบสี่ยูโรคือแต่มันก็ในราคาลดแล้วนะแต่พอมาอันเนี้ยกล่องนึงเนี่ยมันห้าลิตรมันไม่เป็นขวดนะคือมันเป็นกล่องเดียวเลยเนี่ยห้าลิตรมันจะได้ลดราคาเป็นยี่สิบหกยูโรกว่าปูก็เลยเปลี่ยนใจเอาเป็นกล่องนึงเนี่ยห้าลิตรแล้วก็เอาแบบลังเนี่ยเป็นขวดหกขวดเนี่ยไปคืนนะคะเดี๋ยวเอาไปคืนกันเลยจ้ะ <laughs> ยังดูอีกยังดูอีกดูเขาซื้อกันทีหนึ่งนะคะเยอะมาก สรุปแล้วนะคะก็คือได้มาอย่างนี้นะหนึ่ง หนึ่งกล่องห้าลิตร โอเค ตอนนี้ปูก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะว่าก็อย่างที่เห็นนะคะว่าปูได้อะไรบ้างเนาะที่หลักๆคือไวน์นะคะ เอาไปดื่มเย็นนี้ เดี๋ยวยังไงปูขอกลับบ้านก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Damals war vor so vielen Jahren, das ist zwanzig Jahre, nee, mehr. Und dann hier, hier hoch, zack, zack. Und die Skelett. So, aber das Bauen ist ja das Interessante. Und hier, und der nächste. Anni! Helfen bei Bauen, nicht only this. Push.
นี่นะคะ เราเราจะมาลองเปิดไวน์กล่องห้าลิตรกันนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเปิดยังไง อ่ะ มาเค้น
Push.
มันบอกให้เปิดตรงนี้ ให้กดเข้าไป อ่ะ ให้กด เข้าไป
Pull ist ziehen, push ist drücken.
อ่า กดเล
Ah.
ย
Ah, muss push und dann pull. Moment. Push und dann pull. Oh, mein Nagel.
<laughs>
<laughs> Nagel ist nicht so groß.
เปิดเล ย เออ เออ ว้า
So.
ว แล้วไหนอ่ะ
Ja, und jetzt?
Und jetzt? So genau มันมี มันมีไอตัว ที่เปิดอยู่ข้างในนะ
Ah, ah, hier, so. Oder so.
เออ ja du hast so so viel gemacht gell?
Ah. Ah, okay, jetzt, jetzt, now understand.
อื ม
Moment. Das so. So.
เอ๊ะ
Okay. Hm.
Druck oben. เออ genau. เอ้ย
Ah.
siehst du?
Ah.
<laughs>
Schmeckt gut. Mhm.
เฮ้ย เดี๋ยวมาลองชิมไวน์กันดีกว่า
Okay. Like this.
นี่ เอ้ย นี่มันจะมีอันนี้ให้เปิด กดตัวนี้นะคะ กดตัวนี้ขึ้นนะคะ กดอีแดงสองอันนี้ขึ้น แล้วอีไวน์มันก็จะออกมานะคะ เฮ้ยเลิศเนี่ย ห้าลิตรกินกันไปเมาปิ้นค่ะ
<laughs>